วันนี้นะครับทางพ่อใหญ่โทนี่นะเดินทางไปเป็นประธานงานบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะครับที่สุรินทร์ โดยก็มีชาวบ้านเนี่ยเขา เอาตะขอช้างมาให้ไงซึ่งไอ้ตะขอช้างเนี่ยก็เอาไว้บังคับช้างเนาะมันก็เป็นเหมือนกับ feel เหมือนเครื่องรางเครื่องอะไรมันจะได้แบบเอาบังคับคนอะไรอย่างนี้กันสำหรับเจ้าขุนบุญนายอะไรต่างๆเขาก็จะมีกันซึ่งพอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อใหญ่ก็ควักเงินให้ไปเนี่ย 2-3 พันนะเป็นแบงค์พันๆนะฉันก็ไม่รู้เท่าไหร่เป็นแบงค์พันให้ไปซึ่งเขาก็คือมันเป็นความเชื่อ ว่าถ้าให้ของมีคมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะให้ไม่ได้ไงก็ต้องไปการซื้อเป็นอะไรไปแก้เคล็ดเข้าใจไหมล่ะ นะคนเขาก็สงสัยไงล่ะฉันก็อยากได้ตังค์พ่อใหญ่เหมือนกันพ่อใหญ่ก็อยากให้พ่อใหญ่โอนเงินมาให้บ้าง <laughs> นะเดี๋ยวเจอพ่อใหญ่นะเดี๋ยวจะ หาของไปให้พ่อใหญ่บ้างเผื่อพ่อใหญ่จะแก้เคล็ดมาให้บ้าง <chuckles>